แต่สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือเราอยากเห็น กระบวนการที่มันโปร่งใสตรงไปตรงมาดิฉันไม่อยากเห็นตึก หรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆในอนาคตที่ท่านประเมินค่าอย่างโอเวอร์ และสุดท้ายเนี่ยทำให้กองทุนประกันสังคมต้องไปซื้อของในราคาที่มันแพงเกินจริงหลายเท่าสิ่งนี้นะคะมันกระทบโดยตรงกับความมั่นคงของกองทุนมันกระทบโดยตรงกับความมั่นคงในชีวิตของผู้ประกันตนอยากนะคะให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยใช้โอกาสเหล่านี้เนาะในการที่จะมาปฏิรูปกองทุนประกันสังคมนับถือท่านที่ท่านยอมออกมาพูดคุยหรือว่ามาแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆเนาะดิฉันนับถือหัวใจท่านเนาะคือท่านก็มายืนให้ดิฉันเหน็บแนมเนี่ยก็นับถือจริงๆนะคะดิฉันอยากให้ท่านเป็นคนที่ ถูกผู้ประกันตนเนี่ยสรรเสริญตั้งแต่วันนี้ไปจนตราบกาลปาวสานตราบจนกองทุนประกันสังคมเนี่ยมันอาจจะนะคะอยู่ยั้งยืนยงไปตลอดก็ไม่อยากให้ท่านนะคะถูกด่ากลด่าสาปแช่งนะคะเหมือนรัฐมนตรีคนที่ผ่านๆมาที่ก็นะคะทำกับกองทุนเอาไว้ยังไงท่านก็คงเห็นแล้วก็วันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีค่ะ
แล้ววันนี้เป็นมติเอกฉันท์ของบอร์ดประกันสังคมนะครับเห็นชอบบำนาญชราภาพสูตรใหม่แบบ CARE ดังนั้นผู้ประกันตนมาตรา 33 กับ 39 เนี่ยได้เงินเกษียณเพิ่มรวมไปถึงคนที่เกษียณไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ได้เพิ่มด้วยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเป็นการประชุมของคณะกรรมการประกันสังคมหรือบอร์ดประกันสังคมครับซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้าบรรยากาศคึกคักเลย 2 ท่านนี้ต้องมานะครับคุณไอซ์รัชนกกับคุณสหัสวัฒน์สสพรรคประชาชนมาติดตามฟังผลการประชุมบอร์ด และ หลังจากประชุมผ่านไป 3 ชั่วโมงคุณมารศรีใจรังสีเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมพร้อมด้วยคณะกรรมการประกันสังคมทั้งฝั่งนายจ้างและฝั่งลูกจ้างก็ร่วมกันแถลง
แทนฝ่ายผู้ประกันตนนะคะ รวมทั้งประธาน
ข่าวดี
ประโยชน์
บอร์ดประกันสังคมเห็นชอบเป็นมติเอกฉันท์
นะคะ แจ้งข่าวดีกับทุกท่านนะคะว่า
ปรับสูตรบำนาญชราภาพสูตรใหม่ให้กับผู้ประกันตนทั้งมาตรา 33 และ 39 แล้วนอกจากนี้อย่างที่บอกนะครับสำหรับผู้ประกันตนที่เกษียณไปแล้วเนี่ยเขาจะคำนวณให้ใหม่ ถ้าน้อยกว่าเดิมใช้ค่าเดิมครับแต่ถ้ามากกว่าเดิมก็เอาค่าใหม่ครับ
ต้อง ขอแจ้งข่าวดีกับทุกท่านนะคะว่าวันนี้ในเรื่องของ การปรับสูตรบำนาญให้กับผู้ประกันตนทุกมาตรานะคะมาตรา 33 กับมาตรา 39 ได้มีมติเห็นชอบในหลักการนะคะที่จะให้ ดำเนินการในการปรับสูตรบำนาญนะคะในที่ประชุมนะคะคุยกันว่าในเรื่องการดำเนินการเรื่องนี้เราต้องดำเนินการควบคู่กันกับการปรับเพดานค่าจ้างนะคะซึ่งชัดเจนแล้วก็คือปรับเพดานค่าจ้างวันที่ 1 มกราคม 2569 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่สอดรับกันพอดีค่ะ
กลุ่มที่เกษียณได้รับเกษียณไปแล้วเนี่ยกลุ่มนั้นจะได้ปรับสูตรด้วยไหมคะที่ได้รับเงินบำนาญ
ได้ค่ะได้ปรับสูตรด้วยนะคะ โดยหลักๆตรงนี้มันมีรายละเอียดหลายหลายข้ออยู่ค่ะ ก็คือเราจะมาดูว่าคนที่รับบำนาญอยู่ ถ้าจะคิดดูแล้วได้รับบำนาญลดลงก็จะให้ได้เท่าเดิม แต่ถ้าดูแล้วสูตรนี้ทำให้คนที่รับบำนาญอยู่แล้วได้รับเพิ่มขึ้น เราก็จะดูแล้วก็ได้รับเพิ่มขึ้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นธรรมมากที่สุดค่ะ
เดินหน้าทำประชาพิจารณ์ 90 วัน ซึ่งก็คาดว่าจะมีผลบังคับใช้คือมกราคมปีหน้า หลังแถลงข่าวคุณผู้ชมเห็นนะครับ ท่านขวาสุดคือท่านธนพงษ์เชื้อเมืองพาน บอร์ดฝ่ายลูกจ้าง ในฐานะประธานอนุกรรมการสิทธิประโยชน์ ให้สัมภาษณ์น้ำตาอาบแก้มเลย
หลายๆคนนะครับที่ มีผลกระทบนะครับกับการส่งบำนาญ นะครับในมาตรา 39 นะครับ สูตรใหม่นี้นะครับอยากจะบอกว่า มันไม่มีใครที่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบ นะครับมันคือความ เท่าเทียมกันของทุกคน ที่ ได้บำนาญ คนที่ เป็นผู้ประกันตนที่ได้รับบำนาญแล้วในอดีตนะครับถ้าได้คำนวณสูตรใหม่แล้วได้เยอะกว่านะครับก็ได้ใช้สูตรใหม่แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้สูตรเก่าแล้วยังได้เงินบำนาญในสูตรเก่าได้เยอะกว่าคุณก็ได้ใช้สูตรเก่าครับนี่
ผมขอเสียงปรบมือให้พี่น้องประชาชนปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ระยะเวลาจากนี้กระบวนการตามกฎหมายและผู้การคือประมาณ 90 วันครับ ประมาณ 90 วัน วันนี้ คือจุดเริ่มต้นของอวสานของการสมทบและทำให้บำนาญของตัวเองน้อยลง
ขอไอซ์รัชนกสักหน่อย บอกตื้นตันเนาะอย่างน้อยมันยังมีอะไรให้ชื่นใจบ้าง ถึงแม้มันจะล่าช้าแต่ก็ถือเป็นก้าวแรกที่ประกันสังคมขยับแล้ว
ก็ รู้สึกตื้นตันค่ะที่ในที่สุดมันก็ ผ่าน นะคะคิดว่าวันนี้เนี่ย มันคงมีหลายๆคนที่มาร่วมวันนี้นะคะที่ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็เคยส่งมาตรา 33 มาก่อนท่านก็ได้ยินแบบนี้ก็คงจะชื่นใจได้นะคะเพราะว่ามันน่าจะ มีผลย้อนหลังด้วยสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบอยู่นะคะการคืนความเป็นธรรมนี้เนาะถึงแม้ว่ามันจะล่าช้าแต่ว่า มันก็ ในที่สุดมันก็เป็นก้าวแรกที่ ประกันสังคมเนี่ยยอมขยับขยายยอมที่จะก้าวเปลี่ยนให้ทันตามความต้องการของ
สูตรใหม่เป็นอย่างนี้ 20% คูณกับฐานเงินเดือนเฉลี่ยที่ส่งจริงทั้งหมดตั้งแต่ day one เลย คือตั้งแต่ส่งวันแรกมาเลยครับคุณผู้ชม จะเท่ากับเงินที่จะได้รับนะครับ และถ้าจ่ายเกิน 180 เดือน ก็ได้เพิ่มอีกปีละ 1.5% ยกตัวอย่างให้เห็นภาพครับ นางสาวปรินดาละกัน สมมุติว่านางสาวปรินดาทำงานบริษัทเอกชนมา
ค่ะ
20 ปี ฐานเงินเดือนปรินดาอยู่ที่ 15,000 แล้วก็ส่งมาตลอดเลยแล้วต่อมาออกจากงานก็ไปส่งตามมาตรา 39 อีก 5 ปีคือถ้าเป็นสูตรเก่าเนี่ยกลายเป็นว่าเขาคิดฐานเงินเดือนจาก 60 เดือนใช่ไหมมันจะกลายเป็นฐานเงินเดือนกลายเป็น 4,800 เองอะ
เพราะว่า
มาตรา 39
พอ 60 เดือนหรือว่า 5 ปีสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีรายได้หลักแล้วไงเงินเดือนจะมาอยู่
ใช่
4,800
มันก็จะกลายเป็นว่าพอคำนวณแล้วมันได้น้อย
ค่ะ
พอเข้าสูตรใหม่ ถ้าคำนวณสูตรเก่าได้แค่ 1,600 1,680 แต่พอเข้าสูตรใหม่กลายเป็น
1,680 บาทต่อเดือน
4,637 เลยได้เพิ่มมาอีก 2,957 บาทต่อเดือน
ต่างมากเลยนะคะ
เยอะนะคุณผู้ชมอีกสักตัวอย่างนายภาสิทธิ์ <laughs> เนี่ยทำงานบริษัทเอกชนมา 20 ปีรายได้เริ่มต้น 7,000 บาทน้อยกว่าปริญญาอีกนะแต่ว่ารายได้สุดท้ายของภาสิทธิ์อยู่ที่ 15,000 แล้วพอออกมาปุ๊บก็ส่งประกันสังคมมาตรา
ก่อนจะออกนะ
39อีก 5 ปีเหมือนเดิมถ้าเป็นสูตรเก่าก็กลายเป็นเงินเดือนตกไปอยู่ที่
ไปอีก 5 ปี
4,800 ไง
ช่วง 5 ปีสุดท้ายอะค่ะนายภาสิทธิ์จะมีฐานเงินเดือนเขาตีอยู่ที่ 4,800
เพราะฉะนั้นถ้าคำนวณแล้วสูตรเก่าจะได้บำนาญ 1,680 แต่ถ้าเข้าสูตรใหม่ซึ่งคำนวณตั้งแต่เงินเดือนเดือนแรกจะได้เงินเพิ่มมาเป็น 4,287 บาทได้ส่วนต่างเพิ่มถึง 2,607 บาทต่อเดือน เยอะมาก
เยอะ
ดีใจด้วยจริงๆนะครับคาดว่าจะเริ่มใช้มกราคมปีหน้าอันนี้ชื่นมื่นนะ อ่ะร้อนแรงสักหน่อยคือพอเสร็จจากงานนี้แล้วเมื่อสักครู่คุณไอซ์ให้สัมภาษณ์บอกว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมขยับขยายแล้วนะสำหรับประกันสังคมก็เดินหน้าร้องเรียนต่อครับเรื่องของการเอาเงินกองทุนประกันสังคมไปลงทุน 7,000 ล้านบาทซื้อตึก ก็ไปที่กระทรวงแรงงานไปหาท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์เลยบอกว่าให้ตั้งกรรมการสอบและยื่นหนังสือกันต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วก็เหน็บท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ต่อหน้าสื่อด้วย ก็นับถือใจท่านนะที่วันนี้มายืนอยู่ข้างๆเนี่ยก็ อย่าให้คนเขากร่นด่าเลยอย่าให้คนเขาสาปแช่งเลยปฏิรูปเถอะ
แต่สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือเราอยากเห็น กระบวนการที่มันโปร่งใสตรงไปตรงมาดิฉันไม่อยากเห็นตึก หรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆในอนาคตที่ท่านประเมินค่าอย่างโอเวอร์และสุดท้ายเนี่ยทำให้กองทุนประกันสังคมต้องไปซื้อของในราคาที่มันแพงเกินจริงหลายเท่าสิ่งนี้นะคะมันกระทบโดยตรงกับความมั่นคงของกองทุนมันกระทบโดยตรงกับความมั่นคงในชีวิตของผู้ประกันตนอยากนะคะให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยใช้โอกาสเหล่านี้เนาะในการที่จะมาปฏิรูปกองทุนประกันสังคมนับถือท่านที่ท่านยอมออกมาพูดคุยหรือว่ามาแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆเนาะดิฉันนับถือหัวใจท่านเนาะคือท่านก็มายืนให้ดิฉันเหน็บแนมเนี่ยก็นับถือจริงๆนะคะดิฉันอยากให้ท่านเป็นคนที่ ถูกผู้ประกันตนเนี่ยสรรเสริญตั้งแต่วันนี้ไปจนตราบกาลปาวสานตราบจนกองทุนประกันสังคมเนี่ยมันอาจจะนะคะอยู่ยั้งยืนยงไปตลอดก็ไม่อยากให้ท่านนะคะถูกด่ากลด่าสาปแช่งนะคะเหมือนรัฐมนตรีคนที่ผ่านๆมาที่ก็นะคะทำกับกองทุนเอาไว้ยังไงท่านก็คงเห็นแล้วก็วันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีค่ะ
ท่านรัฐมนตรีก็ขอบคุณกลับนะขอบคุณที่มายื่นหนังสือก็เดี๋ยวจะตั้งกรรมการสอบเป็นการสอบภายในซึ่งเดี๋ยว ช่วงนี้เดี๋ยวไปฟังกันช่วงหลังไมค์นะฮะจริงๆท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์เนี่ยเอาเอกสารเกี่ยวกับตึกเนี่ยมาชี้แจงด้วยซึ่งจริงๆคุณมารศรีก็มีการโพสต์ผ่านเว็บไซต์ของกองทุนประกันสังคมแต่ลบทิ้งไป
ค่ะ
ลงทุนครั้งนี้คุ้มค่านะ
อา
ปิดท้ายด้วยท่านนายกรัฐมนตรีครับวันนี้ในช่วงของการแถลงข่าวหลังจากประชุมครม.ก็ได้มีการพูดถึงในประเด็นนี้ และปรากฏว่าก็มีคุณอนุทิน ช่วยกระซิบกระซาบบอกว่าตั้งกรรมการสอบแล้วมหาดไทยลงนามด้วยนะ
แน่นอนว่าเราต้องช่วยกันรักษาผลประโยชน์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ต้องให้มีความโปร่งใส มากที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นก็จริงๆไม่ต้องมีเรื่องห่วงคือตามเดี๋ยวให้กระทรวงแรงงานตามดูเรื่องนี้แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องของความโปร่งใสเป็นสิ่งสำคัญค่ะรัฐบาลทำแน่นอนนะคะถึงจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนรัฐบาลนี้ด้วยซ้ำนะคะเราก็ทำอยู่แล้วแน่นอนนะคะไม่ลังเลแน่นอนนะคะถ้าต้องทำก็คือทำเลยค่ะ